สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนะครับ วันนี้ก็มาปักเบ็ดเหมือนเดิมครับ อันนี้หมายใหม่นะครับบ่อนี้บ่เคยปักสักครั้งครับ เป็นบ่อที่มองข้ามครับ มันเล็กนะครับ ผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้มาปักครับตรงนี้ ปักเบ็ดน่าจะได้ประมาณสิบคันยี่สิบคันน่าจะบัถึงซะด้วยซ้ำลูก ปลายังออกกับลูกครับ ยังใหญ่เลย เดี๋ยวมาลองกันดูว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่า บ่อนี้ เดี๋ยวขอปักก็ครับปักเสร็จเดี๋ยวค่อยถ่ายครับ เสร็จไปไปที่เรียบร้อยนะครับ เอาเบ็ดมายี่สิบคัน เหลือ เหลืออยู่สองคัน มาดูครับ ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่า หมายบ่อร้างครับนี่ ทุกทีก็ผ่านไปผ่านมาครับบางทีจะใส่ครับ ตอนนี้หมายบ่รู้ไปใส่ตรงไหนแล้วครับ บ่อใหญ่ๆกับปลาบ่ค่อยกินละ ก็เลยลองแวะใส่ดูครับ ใส่ไปสิบแปดคันนะครับงานใส่ทีทีนะไม่ได้ใส่ห่าง มารอลุ้นนะฮะ เขียดก็ทำงานดิ้นดีอะ จะมีสักตู้มหรือเปล่าครับ ได้ยินป่าตีครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะตุ้มเลย เห็นน้ำมัน ไหวๆออกมาอยู่แล้วครับ หลังข้างหน้า ตรงมุมพอดี ตอนนี้ยังอยู่ โอ้ย อืมอืมอืมนวกนวก โอ้ย สักครู่ครับ นวบนวบเลย แล้วก็หายตั้งกล้องแล้วครับ ตั้งไกลกับไรเดี๋ยวตกน้ำ กล้องก็จะพุ่งลงน้ำอย่างเดียวเนี่ยโอ้ยเนาะ ใหญ่ครับใหญ่ โอ้โห โอ้ย โหกี่โลครับเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะโลกว่าแหละ ตัวเนี้ย โอ้โห ย่างใหญ่เลยนะครับ นี่กินนึกว่าบัตติดซะซ้ำครับตูมเดียว เงียบเลย โอ้ย ใส่กัน ใส่ถุงก่อนปลอดภัยไปก่อนครับ มันไม่เข้า โอ้ เที่ยวแขนผมครับ สิบกว่าคันครับตัวเดียวนี่ก็คุ้มเลยแหละ มัดก่อนครับมัดก่อน โอ้สุดยอดอ่ะ เต็มถุงอายะ เดี๋ยวก็เหยื่อเพิ่มอีกครับ เอ็ดทิ้งไว้ตัวนี้ครับเดี๋ยวกลับไปกินข้าวตรงที่ทำงานก่อน เดี๋ยวหวังว่ากลับมาจะมีไซส์บึ้มๆเมื่อกี้นะ มันดิ้นมาแรงนะครับตัวเมื่อกี้ไว้ตรงนั้น มันดิ้นมาแรงนะครับมันตุ้มเดียวครับ น้ำกระจายมาแล้วก็เงียบไปเลยผมนึกว่ามันมาอยู่ครับ นึกว่าแบบป่าน้อยตีกินเขียดนะครับที่ไหนได้ครับ อย่างใหญ่เลย นะ เดี๋ยวสองหลังครับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวเรามืดๆเดี๋ยวเข้ามาดูครับ มืดแล้วครับมาดูรอบแรกนะครับ เสียงอาจจะแทรกเข้าในโทรศัพท์ดังนะครับเขาจัดงานกันครับ ประกาศชื่ออะไรดังดัง ผมก็ได้กบมาตัวนึงนี่ จับมาตามทางครับ ขี่รถมา เห็นมันโดดข้ามทางก็ได้จับมาแล้ว ดูครับรอบนี้ได้กี่ตัว เขียดนี่เหมือนเดิม เขียดนี่เหมือนเดิมครับ อ้าวแต่เจ้าเหมือนจะเอาดีนะมันจะกินดี นี่ มีเก้าเขียดอ่ะ เออ มีตัวเดียวหรือเปล่านี่ไซส์ใหญ่ๆนะ เขียดนี่เก้าเนี่ย ในเจอตัวค่อยถ่ายครับ อาการครับดึงไปนู่น รู้จะอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ ไม่อยู่ โอ้เสียดาย เดี๋ยวก็เยียวให้ใหม่ครับ ตายครับนวบนวบเลย นู่นนู่นนู่น นู่น อุ้ย โอ้เสียกล้องตกน้ำอ่ะ ร้อยครับ นี่ เจ็ดแปดขีดแล้ว โอ้ใส่เยอะๆขนาดบ่อนี้ โอ้ต้องมีครับเกือบโลเลย โอ้ มันแย่ครับหาที่ตั้งกล้องยากหน่อย โอ้เป็ดเขาขีดนั่นแหละตัวนี้อ้วนนะ โอ้ หมายลับเลยแหละตรงนี้ ช่อนใหญ่ช่อนยักษ์เลยแหละ ใส่ไปกับกบเลย โอ้ยเขาเปิดเพลงดังดังอะ มันมีแค่ สิบกว่าคันนะครับยามแป๊บเดียวเสร็จเดี๋ยวจะไปนั่งรอ ปลาตุ่มปลากินแล้วค่อยมาดูอีกที ตีกินต่อหน้าต่อตาผมเลยครับ เมื่อกี้ผมกำลังเปลี่ยนเหยื่อหลังข้างหน้าครับ มันดึงหลังเนี่ย แต่ไม่อยู่อ่ะนะ โอ้ย จะเปลี่ยนเขียนไว้ไหมครับ สักครู่ นะ โอ้ดึงเห็นเห็นเลยนะครับแต่มันตัวใหญ่เนี่ย ตัวน้อย มันเลยบัติดนะครับเวทผมตะขอใหญ่อะ ถ้าติดมาก็คือไซส์ใหญ่ๆอย่างที่เห็นเลยแหละ แต่ตัวนอกก็อาจจะฟุกติดบ้างเป็นบางครั้งบางคราว มีอาการครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหม โอ้ยอยู่ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ไม่อยู่ครับ เกาะเหยื่อที่มันก็ ผลสรุปรอบกลางคืนนี้ครับ ได้มาตัวเดียวครับ หลุด ดึงหลุดไปสองตัวนะครับ หลุดต่อหน้าต่อตาไปหนึ่งตัวครับตอนนั้นตัวเล็กครับตัวไม่ค่อยใหญ่ แต่ที่ดึงคันจมแล้วหลุดไปนี่โอ้น่าจะไซส์นี่แหละ ไซส์ หกเจ็ดขีด แปดขีดนั่นแหละเนี่ย แล้วก็ได้กบตามทางมันหนึ่งตัว รอลุ้นรอบเช้าครับหวังว่าจะ เอิกหนึกเอิกหนักนะครับ ใส่ยักยักเป็นตัวหัวค่ำ เดี๋ยวปลดใส่ในถังกัน ใส่ถังขังใหญ่ไอ้ตัวนี้ตัวหัวค่ำครับอันนั้น ไอ้สองตัวนั่นคือ ของเที่ยวก่อนครับ ใหญ่ๆเลยนี่ นี่ใส่ไป นี่ตัวเดียว นี่ดำเมี่ยมเลย ใส่ถังใหญ่ครับแต่ยากนิดนึง รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับ มาลุ้นกันเช้านี้ครับจะได้ตัวหรือเปล่า แต่ได้ไปสองตัวเมื่อคืนก็คุ้มแล้วครับเมื่อวาน ใส่ไปแค่สิบแปดคันเองนะครับ เขียดนี้เหมือนเดิม น่าจะโดนนะตรงจุดนี้ น่าจะสักตุ่มนะครับ เขียดยังอยู่ ตีครับ แต่ไม่ติดหลัง ตีแต่ไม่ติดครับ เขียดอยู่เหมือนเดิมโอ้ เขียดก็อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเดินไปดูครับเดี๋ยวเดินกลับมาค่อยเก็บครับ เขียดอยู่เหมือนเดิม เฮ้ยยังไงในเช้านี้ ไม่เงียบกริบเลย อันนี้ก็ตีครับแต่ไม่ติด สายเบ็ดพลาดอยู่ มีขนนกแหละ โอ้ย ไอ้หลังนั่นจะกลับมากินซ้ำหรือเปล่านะที่เมื่อคืนมัน ดึงรุดไปต่อหน้าต่อตาครับหลังตัวไม่ตัวใบใหญ่ครับหลังเนี่ย เมื่อคืนนี้ได้คันนี้เลยครับ คันสุดท้ายพอดี ไม่เอาเลย หมดแล้วครับไม่ได้ตัวครับเช้านี้ เดี๋ยวไปสรุปผลกันที่ทำงานครับ สรุปของคลิปนี้นะครับ สองตัว ตอนเช้ามาไม่ได้สักตัวเลยครับ ตี ดึงหลุดไป สามตัวครับ ดึงหลุดไปสามตัวสี่ตัวนี่แหละ น่าจะมีไซส์เนี้ยที่มันหลุดไปดึงคันจมพิ้วเลย สองคัน แล้วก็หลุดต่อหน้าต่อตาไปคันหนึ่ง อันนั้นตัวใหญ่ครับเห็นตัวอยู่ อุ้ย อันนู้นละ อือหือ กระโดดหนีเฉยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ใส่เบ็ดไปแค่สิบแปดคันนะครับ ได้สองตัวนี้มาคุ้มเลยครับ คุ้มเลยได้สองตัวนี้มา ใหญ่ๆเลยแล้วครับ เดี๋ยวลองเทียบ อันนี้โคกขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเนี่ย เนี่ยดูฮะ เกือบเท่าขวดโคกเลยครับนี่ น่าจะมี โลโลสองโลสามน่าจะมีครับตัวนี้ แต่มันผอมๆมันหย่อมๆครับตัวนี้มีแต่หัว ไอตัวนี้นี่สมบูรณ์ดีฮะ อีกตัวนะอีกตัวนี้ น่าจะมีเจ็ดแปดขีดละ แปดขีดขึ้นแล้วครับตัวนี้ อีกตัวนึง ตัวนี้น่าจะ โอ้ถ้ามันอ้วนนี่น่าจะมีโลครึ่งอะได้อยู่ครับนี่นี่มันไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะมันมีแต่หัวนี่ เดี๋ยวขังก่อนครับ ขังถังใหญ่เลยแล้วเนี่ย นี่แหละใส่ถังนี้เลยเนี่ย เรียบร้อยแล้ว อยู่ได้เต็มที่เลยทีนี้